ศาลสั่ง กกต.แจง28ข้อว่าที่พิธาเลือกตั้งคราวที่แล้วอ่ะตรวจสอบเจอหุ้นสื่อหรือไม่ กกต.มันไม่ได้ตรวจหรอกจริงๆมันเป็นหน้าที่มันนะ คนไปสมัครมึงก็เช็คสิ มึงก็เสือกรับสมัครแล้วมึงก็มาสอยเขา พอเขาไปสมัครมึงก็ตรวจสอบเดี๋ยวนี้มีคอมมีอะไรถ้ามันมีปัญหามึงก็จ้างคนทำระบบใช่ไหม ถ้ามีปัญหาก็อย่าไปรับสมัครเขาทำให้เขาเดือดร้อน อันนี้ฉันพูดตรงๆนะกกต.ก็ผิดทำไมมึงไม่ทำระบบอ่ะ ทำระบบตรวจสอบแล้วว่าคนมาสมัครมีสิทธิ์หรือเปล่า นี่สว พลเอกสมเจตบุญถนอมสมาชิกวุฒิสภาให้สัมภาษณ์ถึงกรณีพรรคเพื่อไทยประกาศจับมือกับภูมิใจไทยเดินหน้าตั้งต้นรวบรวมเสียงสนับสนุนจากทั้งสสและสวเพื่อจัดตั้งรัฐบาลและเลือกนายกคนใหม่ว่า บอกว่าที่ไม่โหวตนายกให้พรรคเพื่อไทย ก็เพราะว่าจะแก้รัฐธรรมนูญหวังเอื้อนายทุนพรรคกลับไทยได้แบบเท่ๆก็หมายถึงทักษิณนั่นแหละ สุวรรณภูมิเตรียมเปิดอาคาร Z1 รับผู้โดยสารเพิ่ม15 ล้านคน ตอนนี้ประเทศไทยเราเป็นประเทศที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวมากที่สุดในโลก แล้วตอนนี้ประเทศจีนแม่งปลูกทุเรียนขายคนจีนแม่งแย่งกันซื้อไม่สนว่าดิบหรือสุกเพราะว่าถ้ามันดิบเอาเข้าไปอบไมโครเวฟแม่งสุก ทุเรียนน่ะ ทุเรียนดิบอะแล้วเอาใส่ไมโครเวฟแม่งสุกกินได้เลยอร่อยด้วย คนจีนแม่งฉลาดเลยอ่ะมันรู้จักพัฒนา ของไทยเรายังแบบว่าโอ้ยยังไม่สุกต้องตั้งเอาไว้ <laughs> ตั้งไปตั้งมากลายเป็นปลาร้าที่ฉันซื้อให้ตากล้องแดกไง ซื้อจากสวนมหาลาภไงยกเข่งเลย50 โลไง 4,500 พวงมณี แล้วให้มันหมดเลยเพราะฉันกินแล้วฉันไม่สบายคางทูมเจ็บคอแล้วคางทูม กินแค่คำสองคำ เสร็จแล้วไง มันก็ไปตั้งไว้ตั้งไว้บอกไม่สุกไม่สุกไม่สุกจนเป็นปลาร้าเลย คราวก่อนนั้นน่ะกูไปวังมนัสก็ให้ส้มโอมาตั้ง10 ลูกกูให้มันไปหมดไอ้เหี้ยนี่ก็ไปตั้งไว้บอกไม่สุกไม่สุกไม่สุก บอกจะแกะมาให้กูแดกจนเดี๋ยวนี้ชาตินึงยังไม่ได้แกะบอกแกะแล้วแม่มันเละหมดเลยแกะไม่เป็น เขาให้กะปิกูมาตั้ง8 กระปุกกระปุกละโลบอกมันบอกให้ทำไอ้น้ำจิ้ม กับมะม่วงมาให้กูแดก กะปิโว จนป่านนี้ชาตินึงยังไม่ได้ทำเลย เดี๋ยวนี้ต้องระวังพวกมิจฉาชีพเยอะมันโทรมาจะขายอันนี้ให้นะโล90ใช่ไหมเอาทักไลน์มาสิทักไลน์มาแล้วก็ส่งคลิปส่งภาพให้กูดูแล้วก็เดี๋ยวกูค่อยส่งสถานที่ให้มึงเอามาให้ตรงนี้เอาไอสัตว์ พอบอกโล90นะไอสัตว์แต่เวลามันส่งไลน์มามันบอก1,000 กรัม1,000 กรัมนี่คือ1 กิโลไงคุณผู้ชม1,000 กรัม ตอนแรกบอกโล90แต่พอส่งไลน์มา1,000 กรัม 7,900ไอสัตว์พอเสร็จแล้วก็บอกไม่เอา มันส่งมาอีกมา กิโลกรัมละ 70,000 เฮี้ยมากๆไอสัตว์กูบล็อกมันเลยเฮี้ยมากเดี๋ยวนี้พวกเนี้ย18 มงกุฎมิจฉาชีพเยอะมาก จนไม่อยากจะรับโทรศัพท์ใครนี่บอกตรงๆ อุ้มลักขณาประกาศแยกทางกับสามีแล้วพร้อมร่ายยาวความในใจคงไม่มีภรรยาคนไหนจะรับเรื่องแบบนี้ได้ ธนพัฒน์บอกเพิ่งสั่งชาไทยแม่ไปครับขอบคุณมากครับธนพัฒน์ขอบคุณมากๆครับ กรุณาช่วยอุดหนุนแม่ยังมาช่วยรีวิวให้แม่ขอบคุณมากๆครับ กันพิชาบอกว่าเคยเอาเข้าไมโครเวฟแล้วไม่อร่อยเลยค่ะทานไม่ได้เลยจริงเหรอ LEK เล็กบอกว่าใส่เสื้อชมพูสวยจังขอบคุณมากค่ะซื้อมา4 สีเลยนะ ตัวละพัน เนี่ยซื้อมา4 สีมันบางไปหน่อยเนี่ยมันบางไปหน่อยเห็นท้องเห็นพุงเห็นอะไรเลย เนี่ยมีสีแดงมีสีชมพูมีสีน้ำเงินแล้วอีกตัวหนึ่งแบบว่าสีฟ้าแต่สีฟ้าไม่ค่อยสวยสีฟ้าแม่งสีมันแบบ มันเก่าๆอ่ะใส่แล้วไม่สวยอ่ะแต่ช่างมันเถอะซื้อไป4 ตัว 4,000แล้วก็ซื้ออีกที่มันยาวไปให้เขาไปตัดขาออก1 ไม้บรรทัด12 นิ้ว30 เซนแล้วเดินแล้วลากพื้นเดี๋ยวเราสะดุดหกล้ม ยิ่งสวยๆเราอายุ64อ่ะหกล้มแล้วเดี๋ยวเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต ให้แต่กล้องวิ่งไปก็ตัดยังไม่เสร็จ5 ชุด ชุดละ 1,200 5 ชุด 6,000 วันนั้นจะไปช็อปอ่ะซื้อรองเท้ามาคู่หนึ่ง 2,000 ซื้อถุงเท้า5 กล่องกล่องละ400 5 กล่อง 2,000 กล่องหนึ่งจะมี5 คู่แล้วก็ไปซื้อถุงเท้าที่แบบว่าคู่ละ30 บาทตอนซื้อแม่งยาวพอกลัวมาซักแม่งหด พอใส่แล้วมันไม่เต็มเท้าเราเพราะเท้าเรามันอ้วนใหญ่ ซื้อไป300 บาท10 คู่อ่ะเสียดายตังค์อยู่ วันนั้นช็อปเยอะมากเลย ซื้อนาฬิกาโรเล็กให้ตากล้องเดือนหนึ่ง ซื้อให้มันเรือนหนึ่งเพราะว่ามันรับใช้เรามา6 ปีนะนาฬิกาที่ฉันเคยซื้อให้มันเปื่อยยุ่ยหมดแล้วก็เลยซื้อโรเล็กให้มันเรือนหนึ่ง ทะลุวังซวยแล้วน้องหยกซวยแล้วบุ้งซวยแล้วที่ไปบุกกระทรวงวัฒนธรรมตำรวจออกขอศาลออกหมายจับ18คน แล้วก็มี NGO ออกมาพูดแล้วว่า ทะลุวังอ่ะหยุดได้แล้วบุ้งกับหยกก็หยุดได้แล้ว มันเป็นการแบบไปคุกคามคนอื่นที่เห็นต่างอ่ะมันแบบกลับทำให้ก้าวไกลเสียไง จบรักอุ้มลัคนาโพสไอจีประกาศเลิกวันกฤษณะเหลือแค่หน้าที่พ่อแม่โอ้โหนางเด็ดขาดเนาะ นางเด็ดขาดนะ ขนาดสวยอย่างนี้ผู้ชายแม่งยังเหี้ยเลยผู้ชายมันยังไปแอบแดกอย่างอื่นเลย ขนำครับจ๊อกบอกว่าชาไทยอร่อยขอบพระคุณมากนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะขอบพระคุณมากที่กรุณา มาคอมเมนต์ช่วยซื้อกับแม่แล้วยังมาคอมเมนต์ในคอมเมนต์อีกขอบพระคุณมากไม่ลืมพระคุณเลยค่ะนะคะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณ คุณพี่ที่อยู่เชียงใหม่อาหมวย ซื้อแม่ไปหลายครั้งแล้วนะซื้อทีหลายพันนะ เนี่ยโหวตให้น้องล้นฟ้า 1,000 บาทขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วก็คุณพี่ที่ชื่อโบอยู่แถวราชเทวีนี่เองโหวตให้น้องล้นฟ้า 1,000 บาท นะคะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่กรุณาเมตตาน้องล้นฟ้านะคะกราบขอบพระคุณจริงๆค่ะแล้วก็มีคุณพี่ท่านหนึ่งสั่งของก็บอกโหวตให้น้องล้นฟ้า100 บาทรักน่ารักขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะนะคะที่กรุณาเมตตาล้นฟ้าหลานของฉันนะคะ นาง7 ขวบเองนางเป็นเด็กกตัญญูแล้วเรียบร้อยแล้วนางก็มีความมุ่งมั่นเด็กแค่7 ขวบอ่ะคุณผู้ชมคิดดูมีความมุ่งมั่นตั้งใจฝึกฉันบอกนี่ฉันให้การบ้านนางไปอีกนะบอกว่าให้ไปฝึกร้องเพลง ค่าน้ำนมแล้วเดี๋ยววันแม่จะได้มาร้องให้คุณผู้ชมฟัง วันแม่ก็ไม่รู้ว่ามันต้องไปประกวดอีกหรือเปล่าแต่19อ่ะประกวด อนุทินเตือนม็อบทะลุวังน้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตายขอคุยด้วยเหตุผลเคารพผู้หลักผู้ใหญ่รักษาซอฟต์พาวเวอร์คนไทยฝากผบ.ตร.กำชับดูแลไม่ใช่ปล่อยยืนกันเฉย <laughs> ก็มันนักข่าวเยอะ นักข่าวตั้งเกือบ200ตำรวจมันก็ไม่อยากเข้าไปเกิดไปจับตัวอะไรมันนะแล้วเด็กมันขัดขืนต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วภาพมันออกไปมันไม่ดีกลายเป็นว่าตำรวจปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบไงเขาก็ซวยเลยเขาก็ยืนเฉยๆช่างหัวมึงแล้วค่อยๆออกหมายเรียกทีหลังไง ตำรวจมันก็กลัวซวย ปู่ไพวงศ์เผยเบื้องหลังที่มารูปร่วมเฟรมแอปสงกรานต์ครอบครัวน้องปีใหม่จัดให้เองเอาจริงๆเราก็อยากให้เขากลับมาคืนดีกันนะ จริงๆนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้แมทมันก็ไปจากชีวิตสงกรานต์แล้วใช่ไหม สมใจแบบเมื่อวานทะเลาะกับนักข่าวด้วยแม่ก็หยกมันอายุ15เอง และเด็กๆที่ไปร่วมอยู่ในนั้นอายุไม่ถึง20มีแต่อีบุ้งอายุเยอะหน่อย20กว่า ที่ฉันสงสารที่สุดคือหยกนะ มันเด็กวุฒิภาวะมันน้อยมันไปคบกับพวกนี้พวกทะลุวังอ่ะคบกับอีบุ้งอ่ะแล้วมันก็เลยกลายเป็นแบบนี้เมื่อก่อนเป็นเด็กน่ารักตั้งใจเรียน พอมันไปคบไอ้กลุ่มทะลุวังมันเลยกลายเป็นแบบนี้เลย เข้าใจหรือเปล่าแล้วมันถูกนักการเมืองที่จะล้างสมอง ใช้ให้มันไปทำกิจกรรมอย่างเงี้ย มันไม่ดี หนึ่งยิ่งทำแบบเนี้ยก้าวไกลยิ่งเสีย ผู้ใหญ่ที่มีอำนาจในบ้านเมืองเขาก็ไม่ให้ก้าวไกลปกครองเขากลัวเดี๋ยวมันล้างสมองเด็กก้าวร้าวหมด เธอดูไอ้หยกกับดูไอ้ล้นฟ้าต่างกันราวฟ้ากับดิน ล้นฟ้าเด็กแค่7 ขวบอ่ะ พูดจาไพเราะเรียบร้อยมีความกตัญญู ขนาดแค่7 ขวบ แต่หยกอ่ะทำไมทำอย่างนี้หยก ฉันได้สงสารพ่อแม่เธอนะเธอรีบเปลี่ยนเลยก่อนที่เธอจะโดนคดีเป็นร้อยคดีที่จะเสียอนาคตนะไม่ใช่อะไรหรอก เธอดูหลานฉันเนี่ยล้นฟ้าเนี่ย เรียบร้อยน่ารักมีความมุ่งมั่นเห็นไหม เนี่ยล้นฟ้าน่ารักที่สุดในโลกคุณผู้ชมเห็นไหมคะ อย่าลืมโหวตให้น้องล้นฟ้านะคะ NU05 ค่ะ ช่วยให้หลานฉันเป็นนางงามหน่อยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา เนี่ยหลานฉันน่ะเดี๋ยวไปดูคลิปน้องล้นฟ้านี่ยังอยู่เลย
ขอบคุณที่ทุกคนโหวตหนูนะคะ หนูจะทำให้ทุกคนไม่ผิดหวังนะคะ หนูจะตั้งใจซ้อมนะคะ และทุกคนโหวตให้หนูเยอะๆนะคะ หนูถึงจะได้เรียนจบ และ
เอาหน้าไปเลยมาใส่เสียงก็ไม่
จบ หนูเจ็บ
มีคนถามบอกว่า สงสารน้องไม่ให้น้องพักน้องเหนื่อยเอาบอก ไม่เหนื่อยค่ะหนูยินดีหนูจะซ้อมให้หนักเพื่อคว้ามงให้ได้ค่ะ
หนูไม่เหนื่อยค่ะ หนูยินดี หนูจะซ้อมหนักเพื่อคว้ามงให้ได้ค่ะ
เขาบอกล้นฟ้าอยู่ปออะไรแล้วลูกอะตอบ ดูสิ
หนูอยู่ป.2 ค่ะ
ป .2 นะคะโรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนแม่พระฟาติมาค่ะ
แล้วไปประกวดเนี่ยสนุกไหมลองเล่าให้คุณผู้ชมฟังซิจะนั่งไหมเมื่อยไหมอ่ะลากเก้าอี้มานั่งคุยกับคุณผู้ชม ตอนนี้มีไมค์แล้วมันจะ ระวังมันจะได้เสียงเข้าเมื่อกี้เสียงมันค่อย ตอนไปประกวดเล่าคุณผู้ชมซิเราอะตัวเล็กที่สุดอายุน้อยที่สุดเลยแล้วเราสู้เขาไหวไหมเนี่ยคนอื่นก็ตัวใหญ่อายุ14 13 12
ไหวค่ะ ไหวอยู่แล้วค่ะ
ไหวจริงเหรอ
ค่ะ
เขาสวยกว่าเธอตั้งเยอะเขาเป็นลูกครึ่งเธอเห็นหรือเปล่ามาจากต่างประเทศพ่อแม่ก็รวยแล้วเขาบอกว่าอันดับหนึ่งมหาเศรษฐีเป็นหมื่นล้านทุ่มซื้อโหวตให้เลยเธอไม่กลัวเหรอ
ไม่กลัวค่ะ
เอาอะไรไปสู้เขาล่ะ
หนูมีพรสวรรค์การร้องเพลงอยู่แล้วค่ะ
เพลงอะไรเอาร้องสิ เมื่อกี้หน้าทองไปแล้วคลิกไปแล้วเป็นเพลงอะไรอ่ะแล้วมีเพลงอะไรอ่ะวาดไว้
ที่จะเคยบอกฉันอยากร้องไห้ อยู่ได้ถ้าเธอไม่อยู่โปรดรับรู้เธอยังอยู่ในใจ ที่เธอเคยบอกฉันอยาก อยู่ได้ถ้าเธอไม่อยู่โปรดรับรู้เอาไว้ในใจ
เพลงรจนา
ยำยำฟ้า
แม่เอาท่อนฮุกเลยมันเสียเวลา
โอ้ เจ้าเงาะร้อนแรงจะออกจากป่า มุ่งสุภาลาเพื่อเสียงคู่จากลูกเจ้าเมือง เมืองเรือชมทั้งเจ็ดธิดา งามดังนางฟ้า แห่งกับบรรดาเจ้าชายเราหัวเมือง คิดไปแล้วฉันเป็นเรื่องน่าขันชา แต่ แล้ว นั้นเทวดาที่พันแผน เจ้าหญิงทั้งหกได้คู่สมใจ รักคนสุดท้าย แม่รัตนาชะเอิงเอย นิ่งมองเจ้าชายแต่เห็นว่าเป็นทองสิ่งมาไรคือปัดชีวิต คงเป็นฟ้าลิขิตให้เกิดมาเพื่อได้เป็นคู่ครองข้างนอกไม่สวยแต่ข้างในเป็นทองถึงใครไม่มอง แต่ฉันจะมอง มองแค่เธอ รจนาเอ๋ย
ส้มตำ
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดี วิธีทำก็ง่ายจะบอกได้ต่อไปนี้ มันเป็นวิธี วิเศษเรือรายไปซื้อมะละกอ รูปพอเหมาะเหมาะสับสับเชาะเชาะ ไม่ต้องมากมายตำพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมกินอายน้ำปลามะนาวน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บธานี ปรุงรสให้แซ่บหนอใส่มะละกอ ลงไปอ๋ออย่าลืมใส่กุ้งแห้งปรุงของดีใส่มะเขือเทศเร็วเข้าใส่ถั่วฝักยาวใส่เร็วรีบเสร็จสับแล้วสิ ยกออกจากครัวกินกับข้าวเหนียวเคี่ยวแตกไปทั่วกลิ่นหอมยวนยวนหน้าน้ำลายไหลจะจำตำราของตำราเอาตำรามา ให้มากเกินอัตราระวังท้องจะพัง ขอแถมอีกนิดแล้วจะจิตใจใหญ่ใจล่างด้วยเป็นไรอร่อยแน่จริงเอ่ย
อ่า หยกเขาบอกว่าเขาไม่ชอบร้องเพลงชาติเพราะบอกมันเหนื่อยมันไม่อยากจะไปตากแดดเธอร้องเพลงชาติให้หยกฟังหน่อยสิจ้ายืนตัวตรง เดี๋ยวฉันไปเอาถุงนี้ซ่อนก่อนเพราะว่ามันไม่สวยเดี๋ยวไปเอาซ่อน อ่ะร้องเลยค่ะ หันหน้ามาทางนี้ค่ะ แต่ว่าฉันจะนั่งตรงนั้นนะฉันเหนื่อยนะอ่ะ
ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทย เป็นพระชารัฐ พระไทยพระไทยของส่วน รวมนักลงคงไว้ในทั้งมวล รวมได้ร่วมไม้ รักสมา ธิไทยรักไทยนิรักสงบ แต่ทั้งรบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ คงที สละเรือทุกชาติชาลี พระนาคเนกชาติจะมีได้ชัยชโย
อ่ะเพลงสรรเสริญพระบารมี
ข้าวรพุทธเจ้า ปอนทาวุลภารณา กุรกุลธิดากุลสุธิ
ถอนสายบัวเด็กทำเป็นไหม ถอนสายบัว ทีนี้หนักเป็นนางงามต้องตอบคำถามใช่ไหมถ้าตอบคำถามไม่ได้ก็ไม่เป็นนางงาม คือต้องพูดเองย่าไม่สอนแล้วนะเพราะว่าอยู่บนเวทีไม่มีใครสอนนะต้องพูดเองใช่ไหมอย่ามาพูดตามย่าไม่ได้นะ ถ้าสมมติก็ถามบอกว่า คุณมีความคิดเห็นอย่างไร ที่การเมืองบ้านเรา จัดตั้งรัฐบาลไม่เสร็จสักที
หนูคิดว่าถ้ายังไม่เสร็จ มันก็ ประชาชนมันก็อยู่ไม่ได้สิคะ เพราะว่าการ ยังทำ สร้างยังไม่เสร็จอะค่ะ สร้างเมืองพวกนี้ยังสร้างไม่เสร็จ แล้วประชาชนจะอยู่กินยังไงล่ะคะจะอยู่ยังไงเขาจะมี อะไรล่ะคะเขาจะอยู่บ้านยังไงล่ะ
แล้วคุณอยากให้ใครเป็นนายกรัฐมนตรีถ้าคุณมีสิทธิ์โหวตเหมือนสวในสภาคุณจะโหวตให้ใครจะให้คุณเลือกพิธาเศรษฐาอุ๊งอิ๊งประวิตร วงษ์สุวรรณประยุทธ์ ต้องตอบเร็วนะคะมีเวลาแค่1 นาทีนะคะคุณจะเสียสิทธิ์นะคะ
พิธาค่ะ
ว้ายฉันชอบคนหล่อแล้ว แล้วทำไมเธอถึงรักพิธาเลือกพิธาเป็นนายกว่าเธอเป็นติ่งส้มเหรอ
ไม่
ไม่ใช่ถ้าสมมติกรรมการฉันไม่ได้เป็นหรอกสมมติฉันกรรมการก็ถามแบบนี้เธอต้องรีบตอบเธอจะคิดนานไม่ได้เขาให้เวลาแค่1 นาทีถ้าเธอไม่ตอบเธอหมดสิทธิ์เธอไม่ได้คะแนน สมมติกรรมการถามแบบนี้ไงเธอก็รีบตอบสิจ๊ะ
เพราะหนูรักสีส้มค่ะ
ว้ายเธอเป็นติ่งส้มเหรอ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเธอเห็นพิธาหรอก มันร้องเพลงอ่ะสรรเสริญไม่ได้นะนั่นน่ะเนื้อไม่ได้นะแต่มันดำน้ำไง ทำนองได้นะ ไอเด็กคนนี้มันฉลาดนะคือมันจำเนื้อไม่ได้แต่มันดำน้ำเห็นไหมแบบเมื่อกี้เพลงสรรเสริญพระบารมีอ่ะ <laughs> 7 ขวบ 7 ขวบได้ขนาดนี้ก็โอ้โหฉลาดจะตายแล้ว ไม่ได้มีการซ้อมอะไรเพราะว่ามันกลับจากโรงเรียนมาแล้วก็พ่อมันก็ให้เปลี่ยนทำการบ้านเสร็จเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็วิ่งเอาวันนั้นที่มาก็คือเอาปอกเปี๊ยะมาให้ฉันปอกเปี๊ยะเวียดนาม ซื้อปอกเปี๊ยะเวียดนามมาฝากฉันไง นี่วิษณุชี้ทักษิณกลับวันไหน ยุติธรรมใช้แผนเดิมแนะอย่ามาวันหยุดเหตุศาลปิดยุ่งหาที่ฝากขังยันก้าวไกลแก้มาตรา272วาระแรกรอไว้ก่อนได้นะคะ เขาไม่กลับหรอกวิษณุ เขากลัวตายเขากลัวติดเชื้อในกระแสเลือดตาย วิษณุบอกว่าอาจจะมีเลือกตั้งซ่อมทั้งประเทศนะ อาจจะเป็นโมฆะนะ เขาบอกหนุ่มข้างยิง5 ศพออกตามหาเมียกับแม่ยายไม่พบยิงแม่ยายกลางตลาดเสียชีวิตก่อนบุกคอนโด ห้องพี่สาวแม่ยายยิงลูกติดเมียอายุ7 ขวบอ๋อเป็นลูกติดเมีย7 ขวบกับ9 ขวบพร้อมพี่สาวแม่ยายเสียชีวิตอ๋อเป็นลูกติดเมียไม่ใช่ลูกของมัน แต่แรกนึกว่าลูกมันไง เนี่ยที่ปรึกษา Human Rights Watch เตือนทะลุวังทำล้ำเส้นที่เพื่อไทยแนะขอโทษไม่ควรทำอีก อ่ะวันนี้ก็เลยมีโปรของน้องล้นฟ้า โปร8 บาท ก็คือต้องโหวตให้น้องล้นฟ้า200ฉันอยากให้หลานฉันน่ะเป็นนางงามจะได้แบบมีคนมาจ้างนางทำงานเป็นพรีเซนเตอร์จ้างนางไปเล่นละครอะไรอย่างนี้นะอ่ะอันนี้นะคะวันนี้เป็นวันที่8 เดือน 8 8.8 นะก็เลยเอาโปรนี้มาขายห่อละ8 บาท ห่อละ8 บาทมี10 ซอง10 แก้วไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีน้ำตาลสูตรเข้มข้นก็คือ ไม่ได้ผสมแป้งนั่นแหละคนอื่นก็ผสมแป้งเราไม่ผสมแป้งนะคะเอา ห่อหนึ่งเนี่ย500อยู่นี่มีอย.แล้วก็ส่วนผสมเนี่ยก็คือเนี่ย ที่มีประโยชน์บิลเบอรี่ถั่วขาวโกจิเบอรี่ชาเขียวทับทิมอะเซโรราเชอรี่เจียวกุหลาบเมล็ดองุ่นน้ำมัน MCT ชนิดผงนะคะ MCT คุณผู้ชมอยากรู้ว่าเป็นไรเข้า Google Search เลยมันคือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแล้วก็เป็นผง เราไม่ได้ใส่นมเราไม่ได้ใส่นม เราไม่ได้ใส่น้ำตาล นี่ค่ะโอนเงินมาเลยค่ะ 005110828 0 ชื่อบัญชีลีนาจังจันจาโอนแล้วกรุณาส่งสลิปมาที่ Line @leena.gang Line มี @leena.gang นะคะรายชื่อข้าวโหด แต่มีข้อแม้ ต้องโหวตให้น้องล้นฟ้า200รวมเป็น208 บาท นะแต่ขออนุญาตภาคใต้อ่ะไม่ส่งเพราะฉันขาดทุนเยอะ ภาคใต้ค่าส่ง124 บาทอ่ะห่อหนึ่งอย่างเงี้ย นะแล้วก็ยังมีโปร 8.8 วันนี้วันที่8เดือน8ไงวันที่8สิงหา8เดือน8โปร 8.8 ก็คือ5ห่อ888 บาทส่งฟรีทั่วประเทศ5ห่อส่งได้50ซอง50แก้วคุณผู้ชม50ซองโปรสิ้นสุดเที่ยงคืนนะจ๊ะโปรสิ้นสุดเที่ยงคืนจ้ะอันนี้เป็นโปรวันแม่ โปรวันแม่ก็888 5ห่อเราก็จะมีสติกเกอร์วันแม่ติดอันนี้คือสั่งมา10,000 บ้านนะคะ สั่งมา10,000 บ้านนี่แพ็คอยู่ที่ข้างบนกันอยู่นะคะนี่ก็จะมีสติกเกอร์แบบนี้นะคะโปรวันแม่โปรวันแม่ แม่ของคุณได้รับต้องดีใจเราใส่กล่องอย่างสวยงามเลยแล้วก็บางคนก็สั่งเยอะนี่อย่างอันนี้ป้าตา สั่งมาโบวันแม่ ป้าตาสั่งแบบของล้นฟ้า ก็คือ10ห่อห่อละ8แต่ว่ามันมีห่อ ค่าโหวตให้น้องล้นฟ้า200 200แต่ว่าแม่บอกป้าตาโอนมาแค่1,580ก็พอ เนี่ยอันนี้เราก็มีสติกเกอร์วันแม่ติดให้รอบกล่องเลยเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมคะ สวยงาม แม่ทำแบบว่าให้ทุกคนมีความสุขเนาะวันที่12นี่ก็วันแม่เนี่ยรอบกล่องแล้วก็จะติดอันนี้ คุณอมวยที่อยู่เชียงใหม่เราก็ติดสติกเกอร์เนี่ยโปสเตอร์วันแม่ให้รอบกล่องเลย นะ ติดให้รอบกล่องอย่างสวยงามเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา นะเจ้านี้เขาก็โหวตให้น้องล้นฟ้า 1,000 โหวตให้น้องล้นฟ้า 1,000 บาท แล้วก็คุณที่อยู่เขตราชเทวีคุณโบก็โหวตให้น้องล้นฟ้า 1,000 บาทก็กลับขอบพระคุณมากๆเลยนะคะกลับขอบพระคุณจริงๆที่ กรุณาเมตตาหลานฉันนะคะอ่ะอันนี้นะคะ สลิมยิ่งไทยทีโปรวันนี้ก็คือว่า8 บาท วันที่8เดือน8 8.8 ไง8 บาทแต่ว่าคุณผู้ชมต้องโหวตให้น้องล้นฟ้า200ฉันอยากให้หลานฉันเป็นนางงามโหวตมาพร้อมมาส่งมาพร้อมกันเลยส่งมาพร้อมกันกับเงินที่ค่า8 บาทเป็น208 บาท คือปกติอ่ะ500แล้วเราลดเหลือ200แล้วมีค่าส่ง100ไงเป็น300ไง10ห่อ 1,500 ส่งฟรี6ห่อ 1,000 ส่งฟรี14ห่อ 2,000 ส่งฟรี30ห่อ 4,000 ส่งฟรีนะคะ นี่ไลน์อยู่นี่ @leena.gang ไลน์ชื่อ ไลน์ ID มีแอดอยู่ข้างหน้า leena.gang นะคะไลน์ชื่อข่าวโหด โอนเงินมาที่กสิกรไทยชื่อบัญชีลีนาจังจันจาแล้วก็หมายเลขบัญชี 0051108280 นะคะชาไทยคุมหิวคุมหุ่นนะคะไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลคนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะอัดแน่นด้วยสารสกัดสมุนไพรเกรดพรีเมียมเช่นอะเซโรราเชอรี่โกจิเบอรี่ชาเขียวเจียวกู้หลานทับทิมบิวเบอรี่เมล็ดองุ่นถั่วขาวนะคะบำรุงสมองเพิ่มความจำบำรุงสายตาบำรุงหัวใจเร่งเผาผลาญไขมันลด LDL กระชับสัดส่วนบำรุงผิวลดการหิวจุกจิกปรับสมดุลระบบขับถ่ายบำรุงกระดูกฟันป้องกันโรคกระดูกพรุนต้านอนุมูลอิสระบำรุงหัวใจและตับบล็อกแป้งไขมันน้ำตาลรักษาระดับน้ำตาลในเลือดมั่นใจปลอดภัยมีอย.นะคะ